เอาละครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ไม่ได้เจอกันหลายวันนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตกิจกรรมนะครับ กิจกรรมอาทิตย์ที่แล้ว เมื่อวันที่ผ่านมาผมก็ไม่ได้อัปเดตนะครับ พอดียุ่งๆเลยไม่ได้ทำคลิปออกมานะครับ วันนี้วันนี้ที่ผมจะมาอัปเดตก็คือ กิจกรรมเอาของคืนนะครับ เป็นกิจกรรมที่หลายคนรอคอยนะครับ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ว่าผมจะแลกชิ้นส่วนไอ้ลูกอมนะครับ เพราะผมจะได้ ปลดล็อกโอนะครับ ผมจะได้เอา เทคนิคลับนะครับ ได้เป็นระดับสามนะครับ ขาดอยู่ประมาณแปดชิ้นนะครับ สีม่วงแปดชิ้น กิจกรรมนี้ เดี๋ยวพูดโดยรวมก่อนนะครับ กิจกรรมของ วันนี้ก็มีพวก สติกเกอร์ของเดคูซ่านะครับ ต้องเติม แล้วก็กิจกรรม เอาของของมาคืนนะครับ ที่ผมว่าน่าสนใจอยู่ก็มีพวกใบแม็กนะครับ แล้วก็ พวกบัตรสุ่มจับโปเกมอน แล้วก็ บัตร ฟักไข่นะครับ แล้วแต่ ใครจะเลือกนะครับ หรือว่าคนที่ เลเวลยังน้อยอยู่ หรือต้องการจะอัพสัตว์สัตว์ขี่ก็แลกเป็นผลไม้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะแลกเป็นพวกอาวุธก็ได้ หรือว่าจะเอามาแลกเป็น หินแปลงร่างกิราติน่านะครับ หรือว่าอาวุธของกิราติน่า หรือว่าจะมาแลก master ต่างๆนะครับ หรือจะเอามาแลกเป็น ปิกาจู ของซาโตชินะครับ ที่ใส่หมวก แล้วก็มีเกี่ยวกับ เดโคมานะครับ ตัวที่ต้องใช้เพชรเยอะมากนะครับ ถึงจะได้ตัวมันมา ผ่านผ่านไปเลยครับ ตัวนี้มัน ยากแล้วก็กิจกรรมใช้เพชรข้ามเซิร์ฟนะครับ ตอนนี้อันดับหนึ่งเขาใช้ ไปกี่เพชรแล้ว ตอนนี้ใช้ไปสี่หมื่นห้าพันเพชรนะครับ โอ้โห สงสัยคงจะเอาเดโคมานี่เลย โอเค มันไม่สุ่มฟรีอยู่สุ่มไปก่อน อือหือได้ บัตร อี เอฟ พี อ่า แล้วก็เกี่ยวกับบริหารก็ ไม่มีนะครับผมไม่มี ป่าสองตัวนี้ไม่ต้องเติมเอาอยู่แล้วพอดี แล้วก็อาวุธ ของดีโคตรมากนะครับ โอเค เรามาเปิดของกันเพื่อเราจะได้เลขกัน อืมของดองไว้ก็ไม่เยอะนะครับ อืม ของน้อยจัดเลยช่วงนี้ ไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่สักเท่าไหร่นะครับช่วงนี้ พอดีมีงานยุ่งๆหลายเรื่องนะครับ เปิดเป็น skill ให้หมดก่อน โอ้โห ไม่แบบมีกดรวดเดียวเลยเหรอ แบบว่าไม่ต้องรอ ต้องรออีกรอต่อไปรอรอรอ สาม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 เยอะหน่อย นี่แบบ skill สามสามสองอัน ไอ้นี้แบบขั้นใหม่แบบระดับหนึ่งถึงสอง ไอ้นี้แบบสุ่มใหม่ระดับ หนึ่งหนึ่งถึงสาม โอเคของจริงแล้วคราวนี้เราจะได้ของดีหรือเปล่า อือหือ ชอบจริงๆเลยกับไอดีนี้นี่ชอบจริงๆกับไอ ต้านธาตุนี่ว้ายไม่ออกสังเคราะห์แสงเลเวลสี่นี่ถ้าไม่ออกมามั่งล่ะ โอ้โหหายจริงๆโอ้โหต้านธาตุสองใบ สุดจริงๆเลยครับผม โอ้ให้จริงๆเลยกับไอ้ต้านธาตุเนี่ย อือหือ โอเคช่างมันเถอะมาแลกของดีกว่า ของที่ผมจะคืนอ่าพวกนี้ผมต้องเอาไว้อัพโปเกมอนนะครับไว้ก่อน โอเค ใส่ไปเลย เวลหนึ่งเวลสอง ใส่ไปเลย เวลสามไว้ก่อนนะครับ เวลหนึ่งเวลสองผมมีเยอะนะครับ เอาเอาไปให้หมดก่อน เวลสามผมจะเก็บไว้ก่อนนะครับ เวลสอง ของก็หายากนะครับ โอ้ โอ้เกือบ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  เกือบเรื่องไงเกือบเรื่องไง เกือบลั่นเลยไหม อืม กดเลขกันหมด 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 เหลือเวลสามกับเวลสี่ไว้นะครับ เวลสองเวลหนึ่งเอาเอาไปหมดเลย เวลหนึ่งเวลสองมันหาง่ายอยู่แล้วนะครับแต่เวลสามผมจะเก็บไว้ก่อนเพราะว่าโอ้ ผมจะเก็บไว้ เลขครั้งต่อไปนะครับ ผมคิดว่าผมจะเลขเอาปิกาจูอยู่นะครับ อ่าพวก ยิวก็เอาไป เก็บแต่เวลสามกับเวลสี่พอ เลขให้หมดเลขให้หมด ไอ้ซึมซับนี้ผมจะเก็บไว้นะครับเวลหนึ่งผมจะเอาไปหมดนะครับ แต่เวลสองของไอ้พวก skill ใหม่ผมจะเก็บนะครับ เอาไว้ตัวที่ว่าอยากจะลองเล่นดูนะครับแต่ไอ้พวก อ่าต้านธาตุนะครับผมจะแลกหมดเลยนะครับ เจ็บใจจริงๆเลยออกแต่ต้านธาตุจริงๆเลยของ skill ไอไอดีนี้ ไม่ออกเหมือนของคนอื่นก็มั่งออกแบบเพิ่มโกดเอยอะไรเอย ออกแต่ skill ต้านธาตุอะไรดู เหนื่อยใจ เมื่อใดจะได้เทพเหมือนเขากันสักทีออกแต่ต้านธาตุแบบนี้ ต้องขอออกมาก่อน กดไปกดไป กดไปกดไป โอ้ยนานเหมือนกันนะ โอ้ต้านธาตุไฟมีทั้งสอง โอ้เจ็ดพันเลย โอเค อ่า อื่นๆ อืม ไอพวกนี้ ถ้าเอาไปแลกได้เป็นพันห้า เอาเก็บไว้แลกปิกาจูดีกว่า รอบหน้าดีกว่า โอ้ นี่ได้แค่ใบลานเอง โอ้โห โอเค เอาคืนแค่นี้ก่อน มาดูที่จะเลขกันดีกว่า ผมต้องเอาสีม่วงแปดชิ้น โอ้ใช้เพชรสองร้อยด้วยสองร้อยห้าสิบด้วย เอาเลขมาหนึ่งอันก่อน โอเค ไปดูว่าเราปลดล็อกได้หรือยัง ไหนแล้วเอาเทคนิคลับ โอเค เรามาทำลาย skill กันนะครับ ทำลายไปเลย โอเค เราก็ได้ ปลดล็อก skill set ตัวเองจะได้โจมตีต่อเนื่องหนึ่งครั้ง ก็โอ้คราวนี้ของผมถ้าผมใช้ combo ดีๆจะตอนนี้จะโจมตีได้สามครั้งนะครับ โอเค max แล้ว เดี๋ยวโอ้โหผมจะมาทำคลิปแยกอีกทีนะครับนะว่ามันจะใช้เทคนิคยังไงที่ว่าสามารถโจมตีได้สามครั้งนะครับ เอ่อ ที่เหลืออยู่เจ็ดพัน ต้องเก็บเพชรเอาไว้ทำ master อีธาน เอาเลขอะไรดีนะ ตอนนี้ที่ผมสำคัญ ไม่เป็นบัตรสุ่ม ถ้าบัตรสุ่มจะได้เจ็ดสิบใบ น่าสนใจจังเจ็ดสิบใบ หรือว่าจะเอาใบแม็ก ใบแม็กถ้าเลขมาแล้วจะได้ เจ็ดร้อยใบ เจ็ดร้อยอยู่ที่ อ่า ทำไมดีนะเลขดีไหมดีไหมเลขดีไหมวะ อันนี้อะไร หิน อ๋อ ไอพวก ไอต่างๆ อืม เก็บไว้ก่อนดีกว่านะครับ โอเค เรามาเจอกันคลิปต่อไปนะครับ โอเค ไว้แค่นี้นะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบายครับ